สวัสดีครับ นี่จากเพจเทอร์โบอินเตอร์ระยองนะครับ วันนี้จะมารีวิวชุดอินเตอร์วีโก้โบบนนะครับ มาติดตั้งหน้าร้านกันวันนี้ครับ มาดู ชิ้นงานกันนะครับ มาดูงานกันนะครับ ชุดนี้จะเป็นอินเตอร์ขนาด 18 คูณ 12 คูณ 3 นิ้วนะครับ นี่ครับ นี่คืองานจากทางร้านเราผลิตเองนะครับ ชุดนี้จะเป็น วีโก้โบบนนะครับ คือตัวรถเขาจะไม่มีอินเตอร์มานะครับ ตัวนี้ครับ ลูกค้ามาติดตั้งที่ร้านเลยครับ ชุดนี้ ไปดูฝั่งนู้นกันนะครับ อันนี้ลูกค้าจะเลือกเป็นเข้ากองเดิมนะครับ ชุดนี้ งานตรงรุ่นครับ ไม่มีติดไม่มีเบียดครับ ดูท่อแอร์ได้เลยครับ ดูช่องนี้ครับ อุปกรณ์ท่อยาง ลูกยางทางร้านก็มีไปให้ครับ อุปกรณ์ครบชุดพร้อมติดตั้งครับชุดนี้ ถ้าลูกค้าสนใจทักเพจอินเตอร์เทอร์โบระยองได้เลยครับ จัดส่งฟรีเก็บเงินปลายทางครับ ขอบคุณครับ